ในโลกออนไลน์ขณะนี้มีการแชร์ภาพและเรื่องราวของพระพรหมคุณาภรณ์หรือประยุทธ์ประยุทโตหรือปอประยุทโตพร้อมยอดแชร์และถูกใจปรากฏให้เห็นต่อเนื่อง วันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จะได้รับการสถาปนาเป็นสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์เป็นสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์รูปที่ สิบแปด แห่งกรุงรัตนโกสินทร์และยังเป็นสมเด็จพระราชาคณะรูปสุดท้ายในสมัยรัชกาลที่ เก้า เป็นสมเด็จพระราชาคณะรูปแรกที่ไม่เคยผ่านตำแหน่งเจ้าคณะและไม่เคยเป็นกรรมการมหาเถรสมาคมมาก่อน และเป็นสมเด็จพระราชาคณะรูปที่สองในสมัยรัตนโกสินทร์ที่มาจากวัดนอกกรุงเทพ เป็นสมเด็จพระราชาคณะรูปแรกที่ไม่ได้เป็นเจ้าอาวาสวัดพระอารามหลวงเพราะท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดญาณเวศกวันอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมซึ่งเป็นวัดเล็กๆเป็นปราชญ์ทางพุทธศาสนามีผลงานหนังสือมากมายด้วยนามปากกาปอประยุตโตที่ได้รับการยอมรับกว้างขวางอย่างพุทธธรรม ในอดีตยังเป็นสามเณรเปรียญเก้ารูปที่สองในรัชกาลที่เก้าและรูปที่สี่ในรัตนโกสินทร์ ที่สำคัญท่านได้รับการยกย่องเป็นพระสงฆ์ที่ประยุกต์พุทธธรรมมาใช้กับสังคมไทยได้อย่างสมสมัยเป็นพระผู้ทำให้วงการสงฆ์และพุทธศาสนาต้องตื่นตัวให้ทันกับยุคสมัยที่เปลี่ยนแปลงไปขณะเดียวกันก็ทำให้สังคมทางโลกยอมรับและเชื่อมั่นในบุคลากรที่สำเร็จการศึกษาจากมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยอันเป็นมหาวิทยาลัยสงฆ์แห่งประเทศไทย ปอประยุทโตเกิดที่อำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีเมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ในครอบครัวพ่อค้าเชื้อสายจีนชื่อเดิมเด็กชายประยุทธ์อารยางกูลมีความปราดเปรื่องด้านสติปัญญามาตั้งแต่เด็กแต่เพราะเกิดมาพร้อมกับอาการท้องร่วงอย่างรุนแรงกระทั่งเกือบเสียชีวิตตั้งแต่ขวบปีแรกทำให้ต้องยุติการเรียนสายสามัญลงตั้งแต่สมัยเรียนมัธยมศึกษาปีที่สามที่โรงเรียนปทุมคงคาเข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์บวชเป็นสามเณรที่บ้านเกิดวัดบ้านกลางอาศัยมีพี่ชายที่ศรัทธาในพระพุทธศาสนาขวนขวายและสรรหาหนังสืออ่านทั้งทางธรรมอย่างกองทัพธรรมใต้ร่มกาสาวพัสตร์หนังสือวิชาการอื่นๆรวมทั้งหนังสือภาษาอังกฤษอย่าง Essential English ในสมัยนั้นมาให้ศึกษาทำให้สามเณรน้อยมีความรู้แตกฉานทั้งทางธรรมและภาษาอังกฤษที่ท่านเชี่ยวชาญทั้งการอ่านการฟังและการเขียน ต่อมาเมื่อย้ายเข้ามาจำพรรษาที่วัดพระพิเรนกรุงเทพและวัดสุทัศน์ราชวรารามได้ศึกษาด้วยตัวเองจนเชี่ยวชาญภาษาบาลีอีกหนึ่งภาษาอุปสมบทโดยเป็นนาคหลวงในพระบรมราชูปถัมภ์เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่ ที่วัดพระศรีรัตนศาสดาราม มีสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชหรือปลดกิตติโสภโนเป็นพระอุปัชฌาย์จากนั้นเข้าศึกษาในมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยกระทั่งมหาวิทยาลัยของสงฆ์แห่งนี้ได้รับการยอมรับเทียบเท่ามหาวิทยาลัยทั่วไป ปอประยุทโตเป็นพระนักวิชาการ นักคิด นักเขียน ผลงานทางพระพุทธศาสนารุ่นใหม่ มีผลงานมากมาย ได้รับการยกย่องทั้งในและต่างประเทศเป็นจำนวนมาก ผลงานของท่านได้รับรางวัลและดุษฎีกิตติมศักดิ์มากมาย จากหลากหลายสถาบัน มีลูกศิษย์และพุทธศาสนิกชนเคารพเลื่อมใสมากมาย รวมทั้งข้อคิดและคำสอนที่เข้ากับยุคสมัย ในวันที่ ห้า ธันวาคมนี้ จะได้รับการสถาปนาเป็นสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ เป็นสมเด็จพระราชาคณะรูปสุดท้ายในสมัยรัชกาลที่เก้า